สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีตุล คนเกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน การแบ่งวันที่เกิดแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ของไทยนะคะ ท่านใดที่มีลัคนาอยู่ในลัคนาตุลก็สามารถมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยดวงชะตาเป็นดวงปักหลังพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ค่ะดวงชะตาแม่หมอจะพูดถึงเกณฑ์ความรักคนมีคู่ คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสด พูดถึงเรื่องความรักก่อน จากนั้นจึงจะไปเรื่องทั่วๆไปการเงินการงาน และในตอนท้ายก็คือการแก้เคล็ดเสริมดวงแถมมาให้ชาวตุลด้วยนะคะ ค่ะดวงชะตาในช่วงปักหลัง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ความรักของชาวตุลนะคะ มีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ๆ มีเกณฑ์พบคนมีเสน่ห์เข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ นะ ชาวตุลอาจจะได้พบปะพบเจอคนที่ดูดีมีเสน่ห์เข้ามาในชีวิต มีการตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ในเกณฑ์ความรักโดยทั่วไปยังเป็นไปแบบอึมครึมอยู่นะคะ ยังมีความเปราะบางและมีความไม่ชัดเจนอยู่มากนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูคนมีคู่รักมีคู่ครองกันก่อนนะคะ ในเกณฑ์ชะตาคนมีคู่นะคะ คนมีคู่แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของคุณเปราะบางมากๆเลยนะคะ มีการเก็บความลับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความลับปิดบังอีกฝ่ายหนึ่งไว้นะคะ ปัญหาจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่สามารถเคลียร์ปัญหาจบปัญหากันได้ ความรักมันก็จะกระท่อนกระแท่นไปจนถึงทางตันได้นะคะ นะคะ บางคนอาจจะต้องผ่านเรื่องราวที่ต้องจบกันเลิกรากันนะคะ หรือบางคนไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้น บางคู่นะคะ อาจจะแค่จบเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นกันมาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ก็เป็นไปได้นะคะแม่หมอมองว่าชาวราศีตุลถ้าคุณรักษา ความแข็งแกร่งของความรักไว้ได้ เรื่องราวมันจะเลวร้ายแค่ไหนเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณ คุณก็จะจบมันลงได้และจับมือจูงมือไปกันต่อได้นะคะ นะ แต่ความรักค่อนข้างเปราะบางนะ ต้องอาศัยการวางเฉยให้มากที่สุด เฉยได้มากเท่าไหร่ ใครเฉยได้มากคนนั้นชนะนะคะ ในเกณฑ์ของคนมีคู่นะ นะคะ ส่วนคนรักเรามาดูคนรักของชาวราศีตุล คนที่ชาวราศีตุลรักคู่กรณีหรือฝ่ายตรงข้ามของคุณนั่นเอง คนรักของชาวตุลในปักหลังพฤษภาคมนี้ดูเหมือนเขามีภาระหน้าที่เยอะมากๆ มีเกณฑ์จะต้องเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ต้องไปโน่นมานี่ แล้วก็มุ่งมั่นสู่เป้าหมายที่เขาวาดหวังไว้ ชีวิตหายใจเข้าหายใจออกเป็นเรื่องการงานนะคะ แบกภาระความรับผิดชอบหลายอย่าง มุ่งมั่นกับหน้าที่การงานมากๆ อันนี้เป็นดวงชะตาของคู่รัก คนที่ชาวราศีตุลรักในช่วงปักหลังพฤษภาคมนี้นะคะ ทีนี้ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่คนรักของชาวราศีตุลมีให้กับคุณ เขามองว่าคุณทำตัวเอ่อเหมือนห่างเหินนะคะ ทำตัวห่างเหิน บางคู่เนี่ยคนรักของคุณเขามองว่าคุณเนี่ยชอบสร้างประเด็น ชอบหาเรื่องมาขัดคอกับเขา จุกจิกจู้จี้กับเขามากจนเกินไป ทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือ จนอยากจะต่อต้านคุณนะคะนะคะ ความรู้สึกของคนรักของคุณอยากจะต่อต้านคุณกับสิ่งที่คุณจุกจิกกับเขา หรืออคติอะไรบางอย่างที่คุณมีกับเขา มันทำให้คนของคุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ต่อต้านคุณไปเพราะตัวของคุณเองนะคะ อันนี้เป็นเกณฑ์ความรู้สึกของคู่รักของชาวตุลที่มีให้กับชาวตุลเขายังมองว่าคุณเนี่ย ทำตัวห่างเหิน บางทีก็บึ้งตึงเมินเฉยกับเขามากจนเกินไปนะคะ คู่รักของคุณแอบน้อยใจ แต่ว่า ความน้อยใจของเขาอะแสดงออกมาด้วย อืม คือมัน มันไม่เหมือนคนน้อยใจกันทั่วไปนะคะ คือน้อยใจแบบไม่ค่อยน่ารักเลยนะคะ สิ่งที่คนรักของคุณแสดงออกต่อคุณเวลาน้อยใจนะมันจะเป็นการต่อต้านมากกว่าการแบบแสดงอาการงอนแบบน่ารักน่ารักแบบนั้นไม่ใช่เลยนะคะ นะ ทีนี้เกณฑ์ความสัมพันธ์จากนี้ไปนะคะ ความสัมพันธ์ของชาวตุลน่ะ อย่างที่แม่หมอบอก คนมีคู่รัก คนมีคู่ครองเนี่ย ถ้าคุณมองว่าประเด็นปัญหาที่มีต่อกันมาเนี่ย คุณจบได้ คุณวางมันลงได้ คุณก็จะสามารถจูงมือกันไปต่อได้ ไม่เก็บเรื่องที่มันเป็นเรื่องบาดหมางกันมาเป็นประเด็นกันต่อนะคะ อันนั้นน่ะ คุณก็จะสามารถ คือแม่หมอยังมองเห็นว่าคนมีความรักถึงแม้ว่าจะมีประเด็นกันแค่ไหนอ่ะ มันก็มองเห็นความรักที่มีให้กันอยู่ตรงนั้น มันยังมีความรักให้กันอยู่ในเบื้องลึกของจิตใจ แต่ปัญหาน่ะมันใหญ่เกินเกินกว่าความรู้สึก คือหมายถึงว่า ปัญหาที่เป็นประเด็นกันอ่ะ คุณมองเห็นว่ามันยิ่งใหญ่มาก จนคุณไม่สามารถจำได้ว่าเขารักคุณแค่ไหน หรือคุณรักเขาแค่ไหน ถ้าคุณจำไม่ได้ความสัมพันธ์มันจะไปถึงทางตันนะคะ นะ คุณต้องคิดให้ได้ว่าเราสร้างอะไรร่วมกันมา เรามีความผูกพันกันมาแค่ไหน เขาเคยดีอะไรกับเรามองหาข้อดีนะคะ แล้วเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองด้วยนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์จากนี้ไปยังถือว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่ แต่ต้องอาศัยไหวพริบปฏิภาณอะไรบางอย่างหรือ เขาเรียกว่าต้องใช้ลูกล่อลูกชนกับความรักครั้งนี้มากๆ ถ้าอยากจะจูงมือไปกันต่อ หรืออยากจะให้ความสัมพันธ์มันดี มันจะต้องใช้ ไม่ถ้าจะพูดว่าเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลมันก็อาจจะดูน่าเกลียดเนาะต้องใช้แบบ จิตวิทยานะคะหรือเล่ห์กลอะไรบางอย่างมาใช้กับคนรักและก็ความสัมพันธ์ด้วยนะคะนะอาศัยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องราวบางอย่างแล้วก็จะสามารถทำให้ความสัมพันธ์น่ะเดินหน้าไปกันต่อได้ยังมีเกณฑ์นะคะคนที่มีประเด็นกันแม่หมออยากจะเพิ่มเข้ามาตรงนี้ใครที่เคยมีประเด็นเกี่ยวกับมือที่สามอันนี้สำหรับท่านใดที่เคยมีนะท่านที่ไม่มีก็ข้ามไปได้ท่านใดที่เคยมีประเด็นเกี่ยวกับมือที่สามแม่หมอมองว่าคุณจะเคลียร์กันได้และคุณจะเริ่มต้นกันใหม่ได้จับมือไปกันต่อได้แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องจบและวางเรื่องราวเก่าๆอย่าให้มันวนเวียนอยู่ในหัวสมองหรือวนเวียนอยู่ในจิตใจมากจนเกินไปนะคะก็ให้คิดซะว่าคนเรามันไม่ใช่มีดีทุกอย่างมันก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียเราเองก็เช่นกันเราก็ไม่ใช่คนที่มีดีอะไรเต็มร้อยเขาเองก็เช่นกันถ้าทำใจได้กับเรื่องตรงนี้มันก็จะสามารถไปกันต่อได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคนมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะคนมีคนคุยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแม่หมอก็ยังมองว่า คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะมีการวางแผนมาพบปะพบเจอกันหรือว่าใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะแต่ก็ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะคืออาจจะไม่ได้ใช้เวลาเต็มที่ด้วยกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้ใช้เวลามอบความรักให้แก่กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพราะว่าความความที่คุณหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องนึกต้องทำนะคะมากกว่าจะต้องมาโฟกัสเรื่องความรักก็เลยทำให้คุณจะต้องมีเวลามาพบมาเจอกันเป็นบางครั้งเท่านั้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับคนเก่าๆในชีวิตวนเวียนกลับมาด้วยนะชาวราศีตุลนะคะคนมีคนคุยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนเก่าๆหรือคนเคยพบเคยเจอเคยจีบเคยรักใคร่กันมาก่อนเนี่ยเหมือนอยากวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะคะในช่วงนี้นะ นะอ่ะทีนี้เรามาดูคนรอรักเก่า ชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลที่รอรักเก่านะคะแม่หมอก็ยังมองว่าคนรอรักเก่ายังไม่มีเกณฑ์ได้หวนกลับมาหรือรีเทิร์นกันในช่วงนี้นอกจากว่าคุณมีภาระหน้าที่ร่วมกันเคยมีความรับผิดชอบใดๆผูกมัดกันอยู่บางคนอาจจะมีภาระหนี้สินร่วมกันมานะคะขาดจากกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วก็ยังต้องรับผิดชอบอันนั้นคือยังต้องติดต่อพูดคุยกันนะคะแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีลูกร่วมกันนะคะมีบุตรด้วยกันห่างกันไปเลิกกันไปแล้วมันก็ยังจะต้องติดต่อพูดคุยกันอยู่แต่ว่ามองเห็นว่า ถึงมีพันพันธะภาระร่วมกันแค่ไหนก็ติดต่อกันแค่ภารกิจที่มีเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่านี้ยังห่างเหินยังไม่มีเกณฑ์หวนกลับมายังอยู่ในที่ของใครของมันอยู่นะคะสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ในช่วงนี้อ่ะทีนี้เรามาดูคนโสด ชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลนะคะ คนโสดนะคะเหมือนกับว่า บางคนยังวางความเจ็บ ได้ไม่เต็มที่นะคะ คนโสดเหมือนกับว่าคุณเคยผ่านเรื่องราวทำให้เจ็บปวดมา คุณเพิ่งเดินออกมาจากเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจของคุณมา ยังเจ็บยังลุกไม่ขึ้นเลยนะคะ กับ สิ่งนั้นที่มันทำร้ายจิตใจคุณ แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังเยียวยาตัวเองเพื่อจะ move on ไปต่อกับชีวิตนะคะ คนโสดนะ แม่หมอก็ขอให้กำลังใจคนโสดให้ลุกขึ้นมาให้ได้ อะไรเก่าๆที่มันวนเวียนอยู่ในหัวสมอง อยู่ในความรู้สึกของคุณ ปล่อยวางและตัดมันทิ้งไปให้ได้นะ เอาทีละเล็กทีละน้อยถ้ายังทำไม่ได้ทีเดียวนะคะ คนโสดนะ เพราะว่าอย่างคนโสดเนี่ย อย่างแม่หมอบอกคุณมีเกณฑ์มีคนเข้ามาในชีวิตนะนะคะ มีเกณฑ์เกิดความรักครั้งต่อไปได้ ขอให้คุณ เอ่อเดินออกมาจากความรู้สึกเก่าๆ โมเมนต์เก่าๆของคุณกับคนเก่าให้ได้ เท่านั้นแหละค่ะ คุณจะเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะ คนโสดเป็นกำลังใจให้ ส่วนในคำแนะนำในด้านความรักนะคะ คำแนะนำรักที่มีให้นะคะ คนมีคู่รักคู่ครองอย่าประชดอย่าท้าเลิกนะคะ ถ้าประชดถ้าท้าเลิกเลิกจริงๆนะคะนะ อย่าเหน็บแนมกัน คนรักของคุณไม่ชอบให้ประชด ไม่ชอบให้ท้า ไม่ชอบให้ เอ่อ เช่นถ้าคุณมีประเด็นเกี่ยวกับ อีกคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคู่คุณนะคะ แล้วคุณแบบทั้งที่ก็รักเขาอยากให้เขาง้ออยากให้เขาเอาใจนั่นแหละ แต่กับปากกับใจไม่ตรงกันไปพูดบอกว่าไปเลยไปกับคนใหม่เลยไม่ต้องมาอยู่กับฉัน อย่านะคะ อย่าให้ประโยคประโยคลักษณะแบบนี้ออกจากปากชาวตุลนะคะ ถ้าคุณยังต้องการเขาอยู่นะ หรือถ้าคุณยังต้องการให้เขาปรับปรุงตัว ไม่อย่างนั้นนะเขาเลือกคนใหม่จริงๆนะ ถึงแม้ว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหน แต่คำพูดของคุณผลักเขาออกไปจากชีวิตได้ สิ่งนี้แม่หมออยากจะขอเตือนไว้นะคะ เป็นคำแนะนำในด้านความรักในช่วงปักหลังนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านทั่วๆไปนะคะ ดวงทั่วไปของชาวราศีตุลนะคะ ท่านใดที่มีงานประจำทำ คนมีการงานยังต้องจัดการภาระนู่นนั่นนี่จุกจิกอยู่นะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆเรียบร้อยแล้ว แก้ไขหาทางออกให้กับงานที่มันเป็นปัญหาได้แล้ว คุณจะดีขึ้นนะคะ ปัญหามันก็มีบ้าง มันก็มีอยู่เช่นกันนะคะ ในด้านการทำงาน แต่ว่าถ้าคุณแก้ไขมันไปได้ งานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันจะสดใสสว่างในในวันข้างหน้านะคะ งานตรงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจโยกย้าย ถ้าใครคิดว่างานมันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยเหมาะหาทาง หาที่ใหม่ทำดีไหม หาทางไปดีไหม อย่าเพิ่งค่ะ ช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ส่วนท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัว คนเป็นนายของตัวเองเนี่ย แม่หมอก็ยังมองว่าธุรกิจของคุณเนี่ย โอ้โห แย่มากเลยนะคะ สร้างความเครียด สร้างความกดดันให้กับคุณนะคะ คนเป็นนายของตัวเองต้องประคับประคองสถานการณ์ให้ดี เรื่องเครียดๆยังมีเข้ามา ภาวะการเงินยังต้องประคับประคองอย่างมากๆนะคะ ในช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะลงทุนเพิ่ม ต้องอยู่นิ่งๆรอดูสถานการณ์ให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน ปัญหาต่างๆยังแก้ไขยาก ลดความเครียดลงมาให้ได้นะคะ คนมีธุรกิจส่วนตัวนะ อ่ะทีนี้ด้านทั่วๆไปนะคะ ที่จริงนะชีวิตของชาวราศีตุลแม่หมอก็มองว่าช่วงนี้เหมือนคุณรักสันโดษนะ ชาวตุลคุณค่อนข้างจะอยากจะอยู่แบบอยากอยู่กับตัวเองนะอยากรู้ว่าใจตัวเองต้องการอะไรจะไปยังไงกับชีวิตไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายเลยในช่วงนี้นะคะ ไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกวุ่นวายกับชีวิตของคุณมากมาย อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะพัฒนาตัวเอง แต่ขอใช้เวลาคิดก่อนว่าจะทำยังไง ว่าจะเอายังไงไปในเวไหน ทิศทางไหนดี ว่างั้นเถอะช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลังหาทางตกผลึกให้ได้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ ชาวราศีตุลบางคนบางท่านอาจจะเข้าทางธรรมะ หาหลักปรัชญาชีวิตมาศึกษาเรียนรู้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นหลักในการดำเนินชีวิตต่อไปสำหรับคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะนะเอาทางธรรมะเข้ามาข่มจิตข่มใจที่มันเศร้าหมองนะคะ เอาคติธรรมอะไรดีๆมาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ท่านใดชาวตุลที่ผ่านมาเคยเจอเรื่องไม่ดี เคยมีคดีความใดๆมาจากนี้ไปนะคะ คนจะมองคุณในแง่ดีมากขึ้น คนที่เคยมองคุณในแง่ร้ายเข้าใจคุณผิด ก็จะปรับใจมองเห็นข้อดีของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีคดีความ ก็ยังจะต้องจัดการสะสาง แต่แม่หมอก็ยังมองว่าคุณมีเกณฑ์จะเป็นต่ออยู่นะชาวตุล แต่ต้องในปักหลังนี้ต้องระวังภาวะอารมณ์ของคุณนะคะ ชาวตุลบางคนมีอาการ คือวิตกกังวลมากนะคะ มีความวิตกกังวลมากจนเกินกว่าเหตุ บางคนอาจจะถึงขนาดนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่ค่อยหลับนะคะ หรือบางคนมีภาวะอารมณ์ผันผวนขึ้นลงมากผิดปกติในช่วงนี้นะชาวราศีตุลรักษาระดับอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ในช่วงปักหลังนี้นะคะ แล้วก็บางคนยังชอบเอาเรื่องราวเก่าๆมาวนเวียนคิดปะปนกับการดำเนินชีวิตให้ขจัดออกให้หมดนะ สิ่งใดที่มันผ่านไปแล้วอดีตก็คืออดีต เรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่า อย่าเอาเรื่องเก่ามาปนกับการดำเนินชีวิตปัจจุบันนะคะ ชาวราศีตุลนะอ่ะทีนี้ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะอ่าชาวตุลในช่วงนี้ถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อ่า ทำได้นะ แต่ว่าอย่าอย่าอย่าเยอะนะคะนะ ดวงคุณยังไม่ถึงขนาดว่าจะต้องปังต้องเฮงอย่างเต็มที่ดังนั้น ถ้าสมมติว่าคุณจะซื้อหนึ่งร้อยแม่หมอมองว่าน่าจะประมาณห้าสิบหรือลงทุนกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะ ก็ประมาณว่าอย่ามือหนักว่างั้นเถอะในช่วงนี้นะคะ ในด้านการเงินการทองของคุณเนี่ยชาวตุลปักหลังนี้หาเงินหาทองได้ แต่ว่าการเงินการทองก็ยังเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่จะต้องให้คุณจัดการต่อ มีเรื่องบางเรื่องนะคะ ที่ยังคงต้องจัดการเยียวยาอุดรอยรั่วกับปัญหาการเงินบางอย่างต่อไปอยู่ ระวังความเข้าใจผิดความขัดแย้งกันเพราะด้านการเงินเข้ามาในช่วงปักหลังนี้นะคะ ชาวตุลบางคนค่อนข้างใจใหญ่ใจป้ำนะ ในช่วงนี้หาเงินมาได้ก็ใช้เก่งมากๆเลยนะคะนะ แล้วก็ในความคิดของชาวตุลน่ะ คุณเองคุณก็อยากมีลาภลอยนั่นแหละที่แม่หมอมองเห็นสภาพจิตใจความความคิดหรือว่าสิ่งที่คุณคิดวนเวียนในช่วงนี้ก็อยากหาเงินหาทองให้ได้เยอะๆ อยากได้เงินทองเข้ามาแบบง่ายๆกว่านี้ได้ไหมเหนื่อยกับการทุ่มเทหาเงินหาทองจังเลยทำไมการหาเงินอยากจะให้มันง่ายเข้ามือง่ายๆกว่านี้คุณก็คิดไปก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนก็คิดแบบนี้เหมือนกันทุกคนแหละ คุณเองก็เช่นกันในปักหลังนี้นะคะ ชาวราศีตุลนะอ่ะทีนี้ชาวตุลท่านใดที่มีภาวะหนี้สินนะคะ คนมีหนี้แม่หมอยังมองว่าอ่าหนี้อยู่ในช่วงประคองตัวนะคะ อยู่ในช่วงชะลอตัว ถามว่าคุณผ่านไปได้ไหมก็พอผ่านพ้นไปได้นะคะ ถามว่าสร้างความเหนื่อยใจกับการหมุนเวียนเงินกับคุณไหม คนที่มีหนี้เนี่ยค่อนข้างต้องหมุนเงินหมุนจนหัวเป็นลูกข่างเลยนะคะ ช่วงนี้หมุนไปก่อนค่ะ ยังไงก็พยายามอุดรอยรั่วให้ได้ เงินทองยังพอหาได้อยู่ถึงแม้จะไม่มาก แต่คุณก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ในท้ายที่สุดนะคะ ในด้านภาวะหนี้สินนะ นะคะ ชาวตุล ช่วงนี้นะคะ การเงินการทองของคุณเนี่ยถึงแม้ว่าจะหามาได้ แต่คุณเป็นคนที่มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะหรือเปล่า เหมือนกับเหมือนกับว่าต้องใช้เงินเยอะนะคะ ใจค่อนข้างใหญ่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเงินก็ถือว่าอยู่ในช่วงประคองตัวได้ไปเรื่อยๆอยู่นะ ชาวตุลนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องการความสงบในจิตใจ ต้องการอยู่กับตัวเองเพื่อคิดไตร่ตรองอะไรหลายๆอย่างนะคะ ความผิดหวังในชีวิตความขัดแย้งในใจใดๆที่คุณเอามันออกไปได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ขจัดพลังงานที่ไม่ดี energy เก่าๆลบๆออกไปให้ได้ แล้วคุณจะกลายเป็นคนใหม่นะคะ ที่มันดีขึ้นกว่าเดิม แม้แต่คนรอบข้างของคุณเองเนี่ย ถ้าคุณปรับเปลี่ยน energy ภายในพลังงานในใจตัวเองได้นะคะ เปลี่ยนจากความคิดลบๆ หรือว่าอคติกับใครสักคนได้เนี่ย คุณจะเปลี่ยนได้ทั้งสิ่งแวดล้อมรอบตัวเลย คนอยู่รอบข้างคุณเนี่ยจะดีขึ้นหมดเลยนะคะ เขาเรียกว่าส่งพลังบวกออกไปแล้วคนภายนอกก็จะรับสัญญาณได้ แล้วก็จะมีปฏิกิริยาเดียวกับสิ่งที่คุณแสดงออกไปด้วยนะคะนะ เช่นคุณยิ้มเยอะๆ คนรอบข้างคุณก็จะยิ้มเยอะขึ้นในช่วงปักหลังนี้นะคะ ชาวราศีตุลเนาะ อ่าทีนี้นะคะ ชาวตุลคำแนะนำที่แม่หมอจะมีให้ในช่วงนี้นะคะ อย่าเก็บเนื้อเก็บตัวมากถึงแม้ว่าคุณจะอยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่สันโดษไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวาย แต่ถ้าคุณอยากจะเพิ่มสีสันให้กับชีวิต รู้สึกว่าชีวิตมันเงียบเหงา มันเหงาหงอย จะต้องเปิดตัว จะต้องพูดคุยกับผู้คนมากขึ้นนะคะอ่าอย่างน้อยๆก็พูดคุยกับเพื่อนบ้านคนรอบข้าง หรือว่าลูกหลานบริวารเนี่ยแหละค่ะ พูดให้เยอะขึ้น เจรจาให้มากขึ้นนะคะ ชวนคุยให้เยอะขึ้นก็จะช่วยให้สถานการณ์ชีวิตเนี่ยมันสดใสขึ้นในช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะถ้าถามแม่หมอว่าอยากจะให้คนสนใจคุณ อยากจะให้คนรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นคืออะไร ง่ายๆเลยค่ะในดวงชะตาบอกไว้ว่าถ้าหาเงินเก่งหาเงินได้เยอะคุณคนก็จะมองคุณในแง่ดีนะนะคะ นะมันอันนี้มันบอกอยู่ในดวงชะตาแม่หมอต้องพูดแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงนี้ชาวตุลอยากมีออร่า อยากมีเสน่ห์ อยากดูดีในสายตาผู้คนต่างๆ อยากให้ผู้คนมองคุณในแง่ดีมากขึ้น ก็แค่ทำตัวให้มีเงินมีทอง หาเงินหาทองให้ได้เยอะๆค่ะนะ ช่วยได้แค่เรื่องนี้เลยนะคะ ที่เห็นหลักๆ อันนี้บอกไว้ในดวงชะตาของคุณเลยนะ ชาวราศีตุล และและก็สุขภาพร่างกายของชาวตุลนะคะ มีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะคะ ช่วงนี้ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ลดอาหาร ลดจัดเค็มจัดมันจัดลงนะคะ จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นนะ บางคนอาจจะมีภาวะเกี่ยวกับ ปวดหัวไมเกรนนะคะ บางคนอาจจะมีเกี่ยวกับ ท้องอืดท้องเฟ้อเข้ามาในช่วงนี้ได้นะคะ ระวังอาหารการกินด้วยชาวราศีตุล แต่สิ่งที่จะต้องเตือนคุณมากๆก็คือชาวตุลบางคนชอบคิดเยอะ คิดหมกมุ่นกับเรื่องบางเรื่องมากจนเกินไปจนจนรบกวนภาวะการนอนหลับของคุณนะคะนะธรรมะจะช่วยได้นะชาวตุลในช่วงนี้แม่หมออยากจะแนะนำถ้าแม้ว่าคุณจะไม่สามารถไปปฏิบัติธรรมได้ในช่วงนี้ ก็บ้านก็สามารถเป็นวัดได้ ห้องพระก็สามารถเป็นห้องปฏิบัติธรรมได้นะคะ ชาวตุลนะ เข้าหาธรรมะสวดมนต์เยอะๆจะช่วยพลิกผันชีวิตของคุณให้เบาบางจากภาระภาวะหนักๆในจิตใจลงไปได้เยอะเลยนะคะ จะผ่อนหนักให้เป็นเบา แล้วก็ถ้าคุณมีโอกาสอยากจะให้ทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ จะช่วยลดทอนวิบากกรรมหนักของคุณลงไปได้ การไถ่ชีวิตสัตว์ หรือปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือในช่วงนี้แผ่เมตตาด้วยบุญกุศลที่ทำจะช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรมาอนุโมทนาบุญ และส่งเสริมให้ชีวิตของคุณไปในทางที่ดีงามได้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณแข็งแกร่ง ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็มีความสุขสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ